สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยาย มาเกี่ยวข้าวที่ แกมป่าหญ้าอยู่นะคะ ข้าวมันมีน้อยๆแล้วก็จะเอาไปใส่ กับหมูเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ เพราะตรงนี้มันนิดเดียวให้เขาเกี่ยวคงไม่คุ้มค่านะคะทุกคน ยายเดินเข้ามาเกี่ยวข้าว แล้วยายก็มาเจอ คราบงูจ้ะ คราบงูที่เขาลอกคราบแล้วนะคะ ลอกคราบแล้วนะคะ นู่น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 ยาวมากเลยค่ะเดี๋ยวดิ นู่นนู่นนู่น เลี้ยวไปเลี้ยวไปนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น นู่น นู่นนะสุดทางโน้นน่ะหาง หางสุดนู่นเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ นี่หางแต่เล็กลงมา เล็ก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 ลงมาถึงตรงกลาง ตรงกลางกลางก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมา เลี้ยวมาเลี้ยวมา นี่ค่ะ นี่ จนถึงหัวนะทุกคน นี่หัวเขานะคะ ยายไม่ทราบว่างูอะไรนะคะนี่ นี่หัวเป็นแบบนี้ นี่ หัวเป็นแบบนี้ ยายจะเขี่ยให้ดู นี่ หัว เห็นไหมคะ หัวเป็นแบบนี้รูปร่าง งูอะไรคะนี่ นี่ นี่เป็นรูปปากเขาค่ะ นี่ปากเขา นี่ ปากเขา เห็นไหมคะปาก แต่ว่าถ้าพับปากลงไปก็จะเป็นหัว นะคะนี่หัว หัวของงู นี่ยานบัง นี่ค่ะหัว หัวไม่ยาวหรอกค่ะนี่ ยายว่าไม่ใช่งูเห่านะ งูอะไรไม่รู้ งูอะไรไม่รู้เนี่ย อืม มันบัง นี่ปาก นี่ปากนะคะ ถ้าพับลงไปก็จะเป็นหัว หัวแบบนี้ค่ะหัวส่วนนี้ เห็นไหมคะยายไม้นั่นไว้นี่รูปตา นี่รูปกระตา ตา ตาเขา ค่ะ เนี่ย ยายเดินมาเดินมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวไปเกี่ยวมาเอ๊ะอะไรลายๆอยู่ตรงนี้ตกใจหมดเลยค่ะ นี่ นี่ เห็นไหมคะตัวยาวมากเลย ยายทำให้ดูยายถ่ายทางยาวให้ดู ยาวไปนู่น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  สุดโทรศัพท์ นู่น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  นี่ยายวัดดูประมาณสองเมตร นี่ค่ะ นี่ค่ะ นู่นหางสุดเลยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมคะ หางนิดหน่อยนั่นน่ะน้อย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 เนี่ย เพราะมันมีป่าหญ้ารก รกมากเลย นี่ นี่ มาทางนี้ทางหัว นี่ค่ะ นี่ค่ะหัวเขานี่ รอยลอกคราบยังใหม่ๆอยู่นะคะทุกคน ยังไม่เก่าเลยนะคะ โอ้ นี่ยายเข้ามาคนเดียวนะคะเนี่ย จะว่ายายกลัวไหมยายไม่คิดว่าจะมีอะไรนะคะเพราะว่ามันเป็นทุ่งนา จ้ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะ อืมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆทุกคนนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่ไม่ไม่อันตรายกับยายนะคะทุกคน ไม่รู้เขาไปไหนแล้ว